สำหรับตอนนี้ อาตมาจะขอถวายพระพร ในด้านของโทสะจริต เฉพาะในเรื่องของกสิณสี่ ตามที่องค์สมเด็จพระมหามุนีและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แนะนำว่าบุคคลผู้มีโทสะจริตเป็นประจำนั้นควรจะเจริญนอกจากพรหมวิหารสี่แล้วก็ควรจะใช้กสิณสี่ คือสีกสิณสีแดง สีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งตามอัธยาศัย เพื่อเป็นเครื่องปรับปรุงใจให้พ้นจากอำนาจของคนเป็นคนโทสะร้ายหรือโกรธง่าย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสอย่างนี้ อาตมาภาพเข้าใจว่าสมเด็จพระมหามุนีคงมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสัพพัญญูวิสัย ถ้าหากว่าพระมหาบพิตรจะตรัสถามอาตมาว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรงตัดไว้แต่เพียงอย่างเดียวจะได้ปฏิบัติสบาย อันนี้ถ้าจะพิจารณาไปไม่ใช่อาตมาทราบ เป็นเพียงว่าเอาจิตของตนเองเป็นเครื่องวัด ว่าอารมณ์ของบุคคลบางคน ชอบมีอารมณ์ทรงตัวมากกว่าอารมณ์คิด คือทำจิตให้สงบสงัดอยู่เฉพาะอารมณ์บางอากิจบางอย่างอารมณ์บางอย่างเท่านั้นปักไว้เฉยๆอย่างนี้มีอยู่ แต่คนบางคนใช้อารมณ์ทรงตัวนิ่งไม่ได้ ต้องใช้อารมณ์คิดจึงจะมีความสบาย แม้แต่บุคคลคนเดียวก็เช่นเดียวกันคนเดียวกัน เพราะว่าบุคคลคนเดียวกันนั้นบางครั้งมีอารมณ์ชอบสงัด แต่บางครั้งก็มีอารมณ์ชอบคิด เนี่ยแต่มาพิจารณาแล้วเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร เท่าที่ทรงตรัสอย่างนั้นก็คงจะมีความหมาย ถึงบุคคลประเภทที่มีอารมณ์ชอบคิดประเภทหนึ่ง หรือว่ามีอารมณ์บุคคลที่มีอารมณ์ชอบให้อารมณ์ทรงตัวเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่ต้องการจะคิดเกรงว่าจะฟุ้งซ่านมากเกินไปนี่อย่างหนึ่ง ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงให้กรรมฐานคู่ปรับกับโทสะจริต ไว้เป็นสองประการด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์คิด กสิณสี่เป็นอารมณ์ทรงคือทรงอยู่ในการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ และความจริงกสิณมีทั้ง10 อย่าง ถ้าพระมหาบพิตรจะทรงตรัสถาม ว่าทำไมกสิณทั้ง10 อย่างนี้จะใช้เหมือนกันหมดไม่ได้หรือ ทำไมจึงจะเฉพาะมาใช้แต่เฉพาะวรรณกสิณสี่อย่างเท่านั้น ถ้าทรงตรัสถามมาอย่างนี้อาตมาก็ขอตอบ ขอถวายพระพรว่าจนด้วยกล่าวตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่ทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ถ้าจะถวายพระพรไปก็จะกลายว่าเป็นการเดามากเกินไป ถึงแม้ว่าจะมีใครมาจ้างให้เดาอาตมาก็ไม่ขอยอมเดา ยอมเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่ามีเหตุหลายประการ เท่าที่ผ่านมาแล้วในระยะต้น อาตมาเองไม่เข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล แต่ก็พยายามทำตามคำสอนก็รู้สึกว่ามีผล ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาพยากรณ์ตัวเองเป็นอรหันต์ กล่าวกันแต่เพียงสั้นๆหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นความดีเบื้องต้น อย่างที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนให้รักษาศีลทรงสอนให้ให้ทาน ในตอนต้นอาตมาก็ไม่ทราบถึงอานิสงส์ ว่าจะมีผลเป็นประการใดแน่นอน ไปฟังท่านผู้นั้นท่านผู้นี้ท่านพูดกันก็ท่านก็พูดแต่ผลในชาติหน้า ผลในชาตินี้ไม่เคยที่ฟังใครกล่าวให้พบให้ได้ยิน แต่ก็มาพบหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสมัยนั้นแต่ความจริงสมัยนั้นอาตมาก็สัมผัสกับท่านผู้รู้น้อยมาก ไม่ค่อยได้พบใครไม่ใช่ว่าพระทุกองค์ท่านไม่มีความรู้แต่บังเอิญไปถามองค์ที่ไม่รู้เข้า ท่านก็ว่าชาติหน้าจะได้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างจะเป็นพรหมบ้างก็ว่ากันไป แต่มาพบหลวงพ่อปานท่านบอกว่าผลชาติหน้าใหญ่แต่ว่าผลชาตินี้ก็มี นี่ก็เลยทำตามท่านดูก็รู้สึกว่าทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ไม่ใช่มีผลชาติหน้าอย่างเดียวต้องได้รับผลตั้งแต่ชาตินี้ไปก่อนคือความสุขใจ ได้ให้ทานแล้วแล้วก็มีความได้มิตรขึ้นมามีความสุข คนชั่วก็มีคนดีก็มาก คนที่เขาไม่รู้สึกคุณคนเป็นของธรรมดา จะต้องมีอยู่ไม่ใช่ว่าให้เขาแล้วเขาดีทุกคน แต่ชื่อว่าใจก็มีความสุขเพราะได้มีโอกาสได้เกื้อกูลเขา เห็นเขาอกตัญญูไม่รู้คุณคนก็นึกยิ้มอย่างในใจว่าคนนี้ช่างอะไร เป็นหนี้กิเลสมาแต่ชาติก่อนไม่พอยังจะมาหนี้กิเลสตัณหาในชาตินี้อีกสร้างอกุศลกรรมทำขึ้น เป็นคนที่น่าสงสารอย่างยิ่ง การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข การภาวนาทำใจให้เยือกเย็นอันนี้ก็รู้สึกว่าชาตินี้มีผล นี่การที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนทั้งที่อาตมาไม่ทราบอานิสงส์ก็ลองทำมาแล้วก็มีผลคือมีความสุขใจ ในด้านที่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องใช้เฉพาะกสิณสี่อย่างนี้อาตมาไม่เข้าใจชัดเหมือนกัน แต่ว่าผลที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ให้มีประโยชน์ อย่างโอทายตกสิณกสิณสีขาว ถ้าทำกสิณข้อนี้เข้าจนเป็นฌานสมาบัติ ผลที่ได้ในอันดับแรกก็คือมีความสุขใจจิตใจไม่ดิ้นรนมากเกินไป แต่ว่ายังเป็นบุคคลที่ผู้ทรงฌานโลกีหรือเป็นโลกิยชนก็ยังมีความทุกข์ยังมีความดิ้นรน แต่ความดิ้นรนมันน้อยลงถ้าดิ้นน้อยมันก็เหนื่อยน้อย ดิ้นน้อยมันก็ลำบากน้อย นี่เป็นว่าจิตถ้าทรงฌานได้อารมณ์มีความสุข ความคิดความอ่านมันก็คล่องตัวนี่เป็นอันดับแรก ในสำหรับโอทายตกสิณกสิณสีขาว เป็นสมุฏฐานให้เกิดทิพยจักขุญาณ เมื่อทำกสิณนี้มีความเข้มข้นขึ้นทิพยจักขุญาณก็ปรากฏ ตอนนี้เป็นปัจจัยให้มีผลกำไรมากขึ้นมากมีความสุขใจยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สามารถพิสูจน์ผลความดีและความชั่วของตัวได้ ว่าความดีและความชั่วของตัวที่ทำมาแล้วในการก่อนมีผลเป็นประการใด และความดีในการที่ทำใน